อันนี้ก็เป็นอะไรผู้เข้าสอบในระบบ นี่เป็นผู้เข้าสอบในระบบ อันนี้เป็นคนที่เข้าสอบนะครับ แต่ละคน จะเจอข้อสอบ สอบยากไหม ถามตอบหน่อย
ทำไมต้องถามหนูเนี่ย
ข้อสอบยากไหม ข้อสอบใช้ง่ายไหม
ง่ายมากเลยค่ะ สะดวกมากเลยค่ะ happy
ใช้ง่ายไหม
ง่ายมากเลยค่ะ ข้อสอบอย่างกับที่เรียนมาเลยค่ะ